สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 27 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2564 นะครับ วันนี้หัวข้อที่คุณเปลวให้เอาไว้ก็คือว่า ทีท่าพม่ายึดเมือง เริ่มต้นอย่างนี้ครับคุณเปลวบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยตรงกับวันที่ 28 ธันวาคมก็จะเป็นวันคล้าย วันขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ถึงผมไม่บอกเนี่ยก็เชื่อว่าฝังจำคนไทยทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่ก็อดที่จะนำมาย้ำกันไม่ได้ ก็นี่แหละครับก็ด้วยจิตกตัญญูของลูกหลานไทยเราที่ผูกมั่นอยู่กับการกู้ชาติของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระองค์นี้แหละครับ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย ถ้าไม่มีพระองค์ท่านเมื่อปีพุทธศักราช 2310 คือเมื่อ 254 ปีที่แล้วเนี่ย ถ้าไม่มีพระองค์ท่านแผ่นดินนี้ก็คงจะสิ้นไปแล้วนะครับซึ่งคำว่าราชอาณาจักรไทย ก่อนๆเนี่ยในทุกๆวันที่ 28 ธันวาผมก็จะเวียนไปถวายเครื่องราชสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตามสถานที่ต่างๆนะครับแต่เมื่อ สถานการณ์โรคระบาดมันไม่เอื้ออำนวยซะแล้วถึง 28 ธันวาคมก็เปลี่ยนเป็นบริจาคทรัพย์เพื่อสาธารณประโยชน์อุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแทนนะครับ อย่างปีนี้ครับ บริจาคเข้ามูลนิธิโรงพยาบาลราชวิถีตามกำลังไป 20,000 บาทเพื่อการรักษาผู้ป่วยที่ขัดสนนะครับ ก็อยากจะให้ผู้ที่มีเงินทองพอจะแบ่งปันกันได้นะครับช่วยกันครับ ช่วยกันแบ่งปันเพื่อให้คนที่เจ็บป่วยที่เขาลำบากกว่าเราเนี่ย ด้านค่ารักษาพยาบาลก็ตามโรงพยาบาลต่างๆที่ช่วยกันบ้างนะครับคำว่าเนื้อนาบุญเนี่ยมัน ไม่ได้เป็นเฉพาะกับพระ หรือว่ากับวัดเท่านั้นนะครับแต่ว่าเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลต่อกันทั้งกับเพื่อนมนุษย์และก็สัตว์ก็เรียกว่าเป็นเนื้อนาบุญเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นการให้ก็ตามการแบ่งปันก็ตามไม่ได้เพียงแค่ทรัพย์สินเงินทองเท่านั้นแม้กระทั่งการให้ความรักให้ความเมตตาให้ความปรารถนาดีต่อกันไม่ผูกพยาบาทกันไม่จองเวรต่อกันนั่นก็เป็นการให้ที่มีอานิสงส์เป็นบุญด้วยเช่นกันนะครับ ก็เพราะว่าโลกมันหมุนแล้วครับเราถึงได้อยู่กันได้ ฉันใดก็ฉันนั้นแหละครับเพราะมนุษย์เนี่ยมีการให้หมุนเวียนต่อกันแล้วครับสังคมมนุษย์จึงดำรงอยู่ได้ โรงพยาบาลหลวงเนี่ยนับได้ว่าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐยามเจ็บไข้ได้ป่วยของคนทั่วไปนะครับโดยเฉพาะระดับชาวบ้าน เมื่อเจ็บป่วยขึ้นมามีเงินหรือไม่มีเงินก็ต้องไปเพราะฉะนั้นท่านที่เหลือกินเหลือใช้ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรก็เจียดแบ่งเพื่อคนเจ็บคนป่วยที่ขัดสนตามโรงพยาบาลกันบ้างนะครับ ผมไป ราชวิถีปีละ 3-4 หนเห็นแล้วก็อึ้ง อึ้งในประเด็นที่ว่าทำไมคนเจ็บคนป่วยในแต่ละวันที่มาโรงพยาบาลเนี่ยถึงได้มากมายเหลือเกินทั้งต่างจังหวัดและก็คนในกรุงเทพมหานครด้วยซ้ำไป แต่ก็ประทับใจนะครับประทับใจกับแพทย์ประทับใจกับพยาบาลแล้วก็ประทับใจกับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลทุกคนจริงๆครับแม้กระทั่งกับพนักงานดูแลห้องน้ำก็ตาม คือแต่ละคนแต่ละแผนกล้วนแล้วแต่เป็นพ่อพระเป็นแม่พระกันดีเหลือเกินครับเอาใจใส่คนป่วยมารักษาแบบเสมอหน้ากันหมดนะครับมีการเอื้อเฟื้อดูแลกัน พูดจาไพเราะมีน้ำใจไม่แสดงอาการว่าเบื่อหน่ายหรือว่ารำคาญกับคนป่วยเลยนะครับระดับชาวบ้านตาสีตาสานี้ไม่มีเลยเห็นคนล้นโรงพยาบาล แต่มืดแต่ดึกก็อดนึกไม่ได้ว่าประเทศไทยเนี่ยทำไมถึงมีแต่คนป่วย ดูแล้วการสาธารณสุขเราเนี่ยมันกลับหัวกลับหางยังไงพิกลอยู่หรือเปล่ามันน่าจะมีการปรับแผนเสริมสร้างสุขภาพให้ประชาชนเนี่ยแข็งแรงและป่วยน้อยที่สุดหรือไม่นะครับ แทนทัศนคติการสร้างโรงพยาบาลให้มากๆเพื่อรองรับคนเจ็บป่วยซึ่งเป็นการสูญเปล่ากับเรื่องปลายเหตุ ไม่เกิดมูลค่าทางบวกกับอนาคตของประเทศเลยพูดง่ายๆก็คือว่า เปลี่ยนไปเน้นการสร้างสุขภาพของประชากรตั้งแต่วัยเด็ก วัยหนุ่มวัยสาวแทนการทุ่มงบประมาณไปสร้างโรงพยาบาลแล้วไปซื้อยา เพื่อมาคอยรักษาประชากรในบั้นปลายที่มีมากเกินเหตุจะดีหรือไม่อันนี้ก็ต้องฝากทางรัฐมนตรีสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับช่วยคิดครับเรื่องอย่างนี้ช่วยคิดปุบปับเนี่ยมันแก้ไม่ได้ครับมันต้องแก้ระยะยาวควบคู่ไปกับแผนประชากรศาสตร์ที่กำลังจะเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศมากๆนะครับถ้าเกิดว่าไม่รีบแก้เนี่ยมันจะกลายเป็นวิกฤตอนาคตของประเทศอย่างใหญ่หลวงทีเดียวนะครับ ทุกวันนี้ครับ สัดส่วนประชากรศาสตร์ของไทยเราขาดสมดุลมากนะครับคือการเกิดใหม่เนี่ยมันน้อยแล้วมันก็เป็นลูกโซ่ถึงการเข้าสู่วัยเด็กวัยเรียนน้อยลงตามไปด้วยนะครับถ้าจะว่าไปแล้วนับตั้งแต่อเมริกันเนี่ยหลอกตอนคนไทยด้วยแผนให้คุมกำเนิดเมื่อ30ปีหรือว่า40ปีที่แล้วด้วยสโลแกนที่ว่ามีลูกมากจะยากจน นั่นแหละครับก็ส่งผลให้ประเทศไทยเป็นประเทศคนแก่ในขณะนี้นะครับ ผลที่เห็นชัดก็คือว่าวัยเรียนก็ตามวัยหนุ่มก็ตามวัยทำงานก็ตามจะมีน้อย แต่จะไปมากในช่วงวัยกลางคนและก็วัยแก่เนี่ยมากที่สุดก็คือวัยชรา ทุกวันนี้ครับเราจะได้ยินคำว่ายุบโรงเรียนเพราะว่าไม่มีเด็กไปเรียน ยุคเฟื่องฟูเนี่ยมหาวิทยาลัยหมดไปเพราะว่ามีวัยหนุ่มวัยศึกษาเข้าสู่ระบบลดลงไป เราจะได้ยินคำว่าขาดแคลนแรงงาน เราจะได้ยินคำว่าคนแก่รอสวัสดิการ เราจะได้ยินคำว่าผู้สูงอายุ และก็จะได้เห็นบริษัทประกันเนี่ยแย่งกันหากินบนความตายของคนสูงอายุด้วยการสร้างรูปแบบจูงใจดูดเอาเงินประกัน ยิ่งสังคมยุคนี้ คนที่มีฐานะ คนที่มีการศึกษา คนที่แต่งงานก็ไม่นิยมจะมีลูกกันนะครับ ถึงมีก็มีไม่เกิน 1-2 คน ยิ่งน่าห่วงเข้าไปใหญ่เลย ทั้งอันตรายต่อศักยภาพและการดำรงอยู่ของชาติอย่างมีศักยภาพ เพราะว่าคนไทยมีแต่รุ่นแก่รอความตายกันมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยครับรุ่นที่จะเกิดเข้ามาทดแทน หรือว่าเป็นรุ่นเพิ่มประชากรเนี่ยมีน้อยมาก คุณอนุทินเนี่ยทำกัญชาซึ่งเป็นสิ่งต้องห้ามเป็นร้อยปี ให้เป็นสิ่งต้องใช้ในวงการแพทย์สำเร็จได้นับวันนี้ เรียกว่าเป็นผลงานรูปธรรมจับต้องได้อย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ลองครับลองหารือกับท่านนายก หาทางแก้ปัญหาเรื่องประชากรศาสตร์ แล้วก็ผลักดันเข้าสู่ขั้นปฏิบัติการตามแผนตอนนี้เลย อีกสักเรื่องนะครับ เรียกว่าทำคุณตอบแทนประเทศนะครับ อย่าไปคิดหวังเรื่องของเสียงสรรเสริญเฉพาะหน้า เพราะว่ามันจะไม่งอกไม่เห็นดอก เห็นผลปุ๊บปั๊บหรอกแต่ว่ามันจะเป็นผลให้เห็นในอนาคตอีก15ปีหรือว่า20ปีข้างหน้านู่นแหละครับ ไม้ล้มลุกเนี่ยปลูกเพื่ออวดดอกเฉพาะหน้ากันเยอะแล้วครับ ภูมิใจไทยถ้าต้องการเป็นพรรคที่ยั่งยืน คุณอนุทินต้องผลักดันแผน เพาะประชากรศาสตร์เป็นไม้ยืนต้นให้กับประเทศอีกสักต้นหนึ่งสิครับ การเมืองรอบ 20 ปีนี่แป๊บเดียวเองนะครับ แต่เราไม่ต้องรอนานขนาดนั้นหรอกครับ เมื่อแผนสร้างประชากรสร้างชาติของรัฐบาลบนการขับเคลื่อนด้วยสาธารณสุขผสมเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าทุกฝ่ายจะยอมรับวิสัยทัศน์ของคุณอนุทินในระดับผู้นำทางบริหารประเทศด้วยเนื้องานที่เป็นรูปธรรม จำดาบวิชัยได้ไหมครับ ดาบวิชัยหรือว่าร้อยตำรวจตรีวิชัยสุริยุทธ์เมื่อปี 2530 เนี่ย ใครๆก็ว่าแกเนี่ยเป็นตำรวจบ้า เสร็จงานก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตระเวนปลูกต้นไม้ที่อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษซึ่งได้ชื่อว่าเป็นดินแดนที่แห้งแล้งที่สุดของประเทศไทย ดาบวิชัยปลูกต้นไม้ของแกไปเรื่อยเลย ปลูกคนเดียวนะครับ ตามริมถนนสองข้างทางวันละต้นสองต้นท่ามกลางเสียงหัวเราะเยาะหยันของคนที่ไปพบเห็นเข้า แต่รวมแล้วเนี่ย2 ล้านกว่าต้นในระยะเวลา 10 ปี วิกิพีเดียบันทึกเอาไว้นะครับ บันทึกเอาไว้บอกว่าพ.ศ. 2531 เป็นต้นมาเนี่ยทุกเช้าและหลังเลิกงานของแต่ละวัน ดาบวิชัยเนี่ยจะขี่จักรยานยนต์แล้วก็ตระเวนปลูกต้นไม้ไปตามพื้นที่ต่างๆในอำเภอปรางกู่ในระยะแรกในสายตาชาวบ้านเนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นคนบ้า แม้ว่าจะถูกสังคมมองไปในทางเช่นนั้นแต่เขาก็ยังปลูกต้นไม้อยู่เรื่อยไป จนมาพุทธศักราช 2541 เป็นต้นมาครับปรากฏว่าสังคมเริ่มที่จะเห็นผลจากการปลูกต้นไม้ของเขานะครับเพราะว่ามันเกิดโครงการปลูกต้นไม้ในที่สาธารณะเพื่อส่วนรวมเกิดขึ้นแล้ว คือการ รณรงค์ปลูกต้นยางนาเพื่อเอาไว้สร้างบ้านเรือน รณรงค์ปลูกต้นตาลซึ่งเป็นพืชสารพัดประโยชน์รณรงค์ปลูกต้นคูนต้นไม้ประจำภาคอีสานและประจำชาติไทยและก็รณรงค์ให้เปลี่ยนจากการทำนาปีเป็นไร่นาสวนผสม จนอำเภอปรางกู่ทุกวันนี้กลายเป็นอำเภอที่อุดมสมบูรณ์อีกทั้งต้นไม้ที่เขาปลูกเนี่ยสามารถที่จะสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านในอำเภอได้นะครับ ปีพุทธศักราช 2543 ครับ ประชาคมอำเภอปรางกู่ทั้ง10ตำบลได้พร้อมใจกันลงมติให้ใช้โครงการรณรงค์4โครงการเป็นคำขวัญของอำเภอปรางกู่ คำขวัญที่ว่านี้ก็คือว่าปรางกู่อยู่ในป่ายางกลางดงตาลบานสะพรั่งดอกคูณบริบูรณ์ไร่นาสวนผสม ดาบวิชัยที่ใครๆก็ว่าแกบ้า คนนี้แหละครับเกษียณเมื่อปี 2549 แต่ก่อนเกษียณเนี่ยได้รับพระราชทานยศเป็นกรณีพิเศษเป็นร้อยตำรวจตรีจากการอุทิศตนเพื่อประเทศชาติเมื่อปี 2548 นี่แหละครับ เห็นไหมครับเป็นตัวสะท้อนคนสร้างชาติที่แท้จริงนะครับ ทีนี้กรณีของวิกฤตประชากร ของไทยในขณะนี้เนี่ยชาติกำลังต้องการคนอย่างดาบวิชัย ท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขลองเป็นดาบอนุทินโลกอาจจะไม่จำนะครับแต่ถ้าเกิดทำสำเร็จขึ้นมาเนี่ยไทยทั้งชาติจำท่านได้แน่นอนครับ เวลานี้ไทยเราร้องว่าขาดแคลนแรงงานจนต้อง import แรงงานเข้ามา ตอนนี้ไทยเราเนี่ยเสียเอกราช ศักยภาพประเทศทางแรงงานให้กับเขมรและก็พม่ายึดครองไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่แผนการแก้ประชากรไทยขาดรุ่นตรงนี้ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอนุทินเนี่ยจะเป็นดาบวิชัยใช้การสาธารณสุขบุกเบิกสร้างประชากร ไม่เกิน15 ปีครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนโดยเฉพาะภาคธุรกิจอุตสาหกรรมเนี่ยจะเหมือนกับชาวบ้านปลางกู่ที่ขานรับกับดาบวิชัยนั่นเอง เมื่อเห็นดอกเห็นผลแล้ว จากคนบ้าก็จะกลายเป็นผู้ที่อุทิศตนต่อประเทศชาติกล่าวขานเป็นตำนานไทยตำนานโลกทุกวันนี้นะครับ เราจะต้องเปลี่ยนทัศนคติจากลูกมากจะยากจนให้เป็นประชากรสมบูรณ์เพิ่มพูนพัฒนาชาติเปลี่ยนให้ได้ครับไม่งั้นเนี่ยพม่ายึดเมืองแน่ๆนะครับ